รู้จะเสิร์ฟใส่น้อง เอ๊ะ นี่เห็นปะ ไม่แต่ลูกตบมือมายังเลย
เอาตั้งใจน้อง น้องตั้งใจตั้งให้ยังสวยนะ เอาไปเรื่อย เดี๋ยวครูจะบอกเองว่าใครปรับตรงไหน
มา ความคิดคือให้มันพลิกเน
เออ ครูดูเจตนาอยู่ เบี่ยงตัว เบี่ยงตัวให้ได้ เบี่ยงตัวแล้วมันจะได้ของมันเอง ถอยเบี่ยงให้ได้ เออ นั่นแหละ
ใบเบียงออกไปอ่ะ ใบเบียง
เรามาดูเบอร์ 2 นะครับ เรามาจับตาดูเบอร์ 2 นะครับ ยกลูกนี้ เบอร์ 1 ยกให้เบอร์ 2 นี่นะครับ ดู ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ เริ่มใช้ได้แล้ว คนตั้งสวยเนาะ คนตั้งสวยเนาะ เค้กหักข้อมือมันโค้งดิ เวลาตบ อย่าตีไปเฉยๆ โค้งให้มันโค้งลงให้ได้ ให้มันโค้งลงให้ได้ มันโค้งลงให้ได้ แก้ได้ แพงแก้ได้ แก้ได้ ฝึกไว้ เดี๋ยวเธอจะเจอลูกแบบนี้แหละ ฮึบ เออ ออก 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 กวางยกสูงไว้ เธอไม่ต้องคิดเยอะ สูงไว้ก่อน โดด เออ
เออ คือหัวกู
ใจร้อนอ่ะ ทำร้ายกูอ่ะ
หยอด หยอด
อะไรสิโย
เอ้า มันตกไม่ได้ไง เคาะ เคาะ เออ แบบนั้นแหละ ไปดิ โดด เออ หนึ่ง สอ
มันขาดแต่หัวห้ามมาบัด
แม่นจังวะ เอาใหม่แล้วคุณมา
เออแบบนั้นแหละ เพิ่มแรงไป เตะกวางรู้อยู่ว่าเธอจะเล่นยังไง
วางยาสิ
นี่ว่าหนูโดดขาเดียวแล้ว
ตั้งรอคันมาด้วย
มาหนูโดดขาเดียวแล้ว
เลยฟ้าอย่าดู
ดีใจน้ำเด้อจ้า
โอ้ย
ลูกมันมา
ไม่ต้องกลัว
หนูกลัวไง เออมันไม่กลัว
โอ้ยไม่วิ่งเหรอลูกไปยืนรอในที่เดิมก้าวเท้าดิ มั่นใจก้าวปุ๊บโดด เออนั่นแหละ
โอ๊ย เน็ต
ไม่ต้องกดตี เออ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิคนตั้งฮึกเหิมเลย คนตกอย่าท้อคนรอวิ่งต่อเลยเออนั่นแหละ ลุกก้าวใส่เลยนะหนึ่งสอง เออนั่นแหละ
โอ้ยอีห่านี่
กูแจกใส่ตะกล่องดิ
เค้กยากูที่บ่ทายให้เดี๋ยวนี้
ก้าวขามาดิ ก้าวเดินมาเออแล้วก็จัดปัดเองเอา พอแล้วปันพอแล้ว ดูนะครับเบอร์ 12 ตั้งนะครับ มาดูถึงรอบเบอร์ 12 ตั้งแล้วนะครับ เอามาดูน้องตัวเล็กที่สุดของในทีมนะครับ นี่นะครับ พี่ชายเขาชื่อเกมนะครับ เอามาดูน้องเบอร์ 2นะครับ นี่ นะครับ เอามาดูน้องเบอร์ 9นะครับ น้องเบอร์ 9จะกระโดดนะครับ ฮึบฮึบฮึบนะครับ เริ่มจะคล่องแล้วนะครับ ขาดแต่คนสอนนะครับ ต้องการคนที่มีประสบการณ์มาสอนนะครับ ตันหมดแล้วครับตอนนี้ เอามาดูน้องตัวเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ตบนะ ไม่อันนี้ตบ
น้องตัวเล็กอยู่ป.5 อยู่นะครับ นี่นะครับใช้ได้
มาลืมน้ำอ่ะ มึงไปด้านบ้านอ่ะมันปั๊มมึงกับสิไม่ขาดเจ็บก็ได้หนู
เออเอา แบ่งกันไปเรื่อย
ตั้มก็ไม่ได้ ตบ ไม่
มาดูน้องกวางนะครับ พี่เกมมาให้กำลังใจแล้ว นี่ลูกนี้นะครับจะหยอด
น้องไม่ตบกูตีไปเจ็บเลยนะ
มันต้องมีสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่หยอดได้นะครับ
บ้านอีกรอบหนึ่งเหรอ
จ้า โอเคน้องตัวเล็ก นี่นะครับ อันนี้ลูกศิษย์พี่เค้กนะครับ
ที่เกิดแฟนกูสุดท้ายแล้ว
สวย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 ๆลูกสุดท้ายครับ ไม่ต้องไปเก็บไกล
มาถ่ายรูปตบมาถ่ายรูปตบ ว่าในโรงนี่
มาดูเบอร์ 9ตั้งบ้างนะครับ
เบอร์ 9สุดสวยของโรงเรียนเบอร์ 2ต่างมองามเขาเบอร์ 2ต่างเขาจะบริตก อย่าบุลลี่อย่าบุลลี่
ดู
ถามหน่อยมีใครได้ตกไหม
ดูเบอร์ 2นะครับ ดูเบอร์ 2คุณเค้กนะครับ หมวกแข้งขาอ่อนแรงครับตอนนี้ แก้ไปก่อนครับแก้ไปก่อนแก้ไปก่อนแก้มันข้ามแก้มันข้าม แก้มันข้ามอย่าเล่นยาก เออ
เพราะว่าถ้าหนูไปเล่นอยู่หน้าแล้วหนูจะโดดบล็อกได้ไหม
ได้
ไม่หนูกลัวมันอัดหน้าหนูอีก
เน็ตเขาจะตึงอยู่เขาไม่เหมือนเน็ตเรา
ไม่ก็หยอกหลอกเขาไง
เขาจะทำมาตรฐานอยู่เขาจะทำมาตรฐานเขาจะไม่เหมือนเราหรอกเชื่อครู
บอกนะ เราสรุปหยอดได้ปะบอกหยอดได้แต่ว่าติดเน็ต ตาม